สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ตะลุยแดนภาษาไทย วันนี้นะครับครูโอมจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทย ว่าแต่วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้น ไปชมกันเลยครับ
มาเร็วมามาพวกเราเรียนคำแม่กม ชมคมลมคำแม่กมมีมอสะกดเอ่ยมาเร็วมามาพวกเราเรียนคำแม่กม ดมจมอมคำแม่กมมีมอสะกดเอ่ย มาเร็วมาเร็วมามาพวกเราเรียนคำแม่กม ชมคมลมคำแม่กมมีมอสะกดเอ่ยมาเร็วมาเร็วมามาพวกเราเรียนคำแม่กม ดมจมอมคำแม่กมมีมอสะกดเอ่ย
เป็นไงกันบ้างนะครับกับเพลงมาตรากลมสนุกกันไหมเอ่ยแล้วนักเรียนอย่าลืมไปฝึกร้องกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับคุณครูจะพานักเรียนไปทบทวนเกี่ยวกับมาตราแม่กมวันนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องมาตรากลมนั่นเองเรามาทบทวนกันดีกว่าว่ามาตรากลมมีลักษณะอย่างไร อย่างที่เคยกล่าวไปในคลิปก่อนหน้านะครับคือมาตรากลมเรียกว่าแม่กลมก็ได้ซึ่งจะเป็นคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองสังเกตง่ายๆเลยนะครับนักเรียนก็คือให้นักเรียนสังเกตคำต่างๆในประโยคในข้อความว่าคำไหนที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดหรือว่ามอม้าอยู่ท้ายแสดงว่าคำเหล่านั้นมาจากมาตราแม่กลมนั่นเองเมื่อเราทบทวนความรู้เกี่ยวกับลักษณะของมาตราแม่กลมกันแล้วเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปอ่านนิทานแล้วก็ไปฟังนิทานในช่วงอ่านนิทานควานหาคำพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ
อ่านนิทานควานหาคำ
ช่วงอ่านนิทานควานหาคำนะครับวันนี้คุณครูจะมีนิทานมาให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันนะครับแล้วก็หาคำในมาตราแม่กลมก่อนจะไปฟังนิทานให้นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูด้วยนะครับเพื่อเป็นการฝึกแล้วอย่าลืมสังเกตว่าคำไหนในนิทานที่เป็นคำในมาตรากลมนั่นเองพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ
วานสีรุ้งกับอมยิ้ม
กลางทะเลสีครามอมฟ้าอันกว้างใหญ่ไพศาลและแสนเวิ้งว้าง มีวาฬตัวกลมอาศัยอยู่ เป็นวาฬพิเศษ เพราะตัวเป็นสีรุ้ง มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าวาฬสีรุ้งชอบทำอมยิ้มแจกเด็กๆ แต่อมยิ้มของวาฬสีรุ้งไม่ได้ทำง่ายๆหรอกนะ เพราะต้องทำในคืนที่มีจันทร์เสี้ยวสวยนวลตา และมีลมโชยอ่อนๆเท่านั้น อย่างเช่นคืนนี้ โน่นเห็นวาฬสีรุ้งไหม กลางทะเลตรงนั้นไง ยังไม่เห็นอีกหรือ เข้ามาใกล้ๆสิ แต่อย่าลืมว่าต้องไม่ส่งเสียงดังนะ นั่นไง นั่นไง เห็นแล้ว เราต้องไม่รบกวนสมาธิของวาฬสีรุ้งด้วยนะ วาฬสีรุ้งกำลังหลับตาพริ้มนอนอาบแสงจันทร์ หลังจากนั้นก็เอียงไปทางซ้าย เอียงไปทางขวา อมลมพองแก้มจนในที่สุด อมยิ้มสีสันสวยงามก็ออกมาจากจมูกของวาฬมากมายหลายอัน วาฬทำอมยิ้มมาให้เด็กๆแล้ว อร่อยจังเลย จบไปแล้วนะครับกับนิทานเรื่องวาฬสีรุ้งกับอมยิ้ม นักเรียนสังเกตเห็นคำจากมาตรากมได้แก่คำว่าอะไรบ้าง เราลองมาดูกันเลยนะครับ คำแรกนะครับก็คือคำว่าคราม 2ก็คืออม 3ก็คือกลม 4ก็คืออมยิ้ม 5ก็คืออม 5ก็คือลม 6ก็คือลืม 7ก็คือพริ้ม 8ก็คืออมลม 9ก็คือแก้ม เห็นไหมครับ นักเรียนสังเกตคำได้ถูกต้องครบไหมเอ่ย ในเรื่องวาฬสีรุ้งและอมยิ้มคำในมาตรากมได้แก่คำเหล่านี้นั่นเองเรามาสะกดคำกันดูนะครับคำแรกก็คือคอรออามอครามคำที่สองก็คืออโอมออมคำที่สามก็คือคำว่ากลอโอมอกลมคำที่สี่สะกดได้ว่าอโอมออมยออิมอยิ้มอ่านว่าอมยิ้มคำต่อมานะครับลอโอมอลมคำต่อไปก็คือลออือมอลืม คำต่อมานะครับก็คือพรออิมอพริมพริมโทพริมคำต่อมานะครับก็คือคำว่าอโอมออมลอโอมอลมอ่านว่าอมลม คำต่อมานะครับก็คือคำว่ากอเอมอแกมแกมโทแก้มและคำสุดท้ายนะครับได้แก่คำว่างออามองามคำเหล่านี้ก็คือเป็นคำในมาตราแม่กมทั้งสิ้นนะครับซึ่งคุณครูบอกแล้วนะครับว่าให้นักเรียนสังเกตคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดหรือว่ามอม้าอยู่ด้านหลังนั่นเอง โดยคำเหล่านั้นก็คือจะอยู่ในมาตราแม่กมนั่นเองครับ เมื่อเราได้เรียนรู้คำแล้วก็ได้อ่านข้อความในนิทานเรื่องวานสีรุ้งกับอมยิ้มแล้ว ช่วงต่อไปนะครับจะเป็นช่วงให้นักเรียนได้ฝึกทำแบบฝึกหัดกันในช่วงแบบฝึกหัดนะครับ
แบบฝึกหัด
สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับมีอะไรบ้างไปดูกันเลย แบบฝึกหัดในวันนี้นะครับไม่ยากเลยครับแค่ให้นักเรียนคัดลายมือบทกลอนแม่กม ตามบทกลอนนี้เลยครับก็คือคุณหนูจำไว้ว่าถ้ามอมาวิ่งเร็วไวสะกดท้ายคำใดให้เรียกคำนั้นแม่กม แบบฝึกหัดต่อมานะครับก็คือให้นักเรียนทำใน หนังสือเล่มสีชมพูนี้เลยนะครับก็คือแบบฝึกเสริมในหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มที่3หน้าที่34และ35นั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับกับความรู้ในวันนี้ได้ความรู้ไปเยอะเลยใช่ไหมครับแล้วอย่าลืมไปทบทวนความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ฝึกฝนตนเองอยู่สม่ำเสมอนะครับสำหรับวันนี้ครูโอมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย